วิธีทำสมาธิให้เห็นผลเร็ว เคล็ดลับฝึกสมาธิที่ทำได้จริง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมขออนุญาตมาแบ่งปันธรรมะ เกี่ยวกับวิธีทำสมาธิให้เห็นผลเร็ว เคล็ดลับฝึกสมาธิที่ทำได้จริง ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ จิตใจของเราถูกดึงดูดไปในหลายทิศทาง เราจึงต้องการเครื่องมือที่จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองหาที่นั่งที่สบาย ปรับท่าทางให้พร้อม และร่วมเดินทางไปด้วยกันในการแสวงหาสมาธิที่แท้จริง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องมือล้ำค่าในการพัฒนาชีวิตของเราทุกคน 1. ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสมาธิ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกสมาธิ ผมขอกล่าวถึงความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญ สมาธิในพระพุทธศาสนา หมายถึงการตั้งมั่นของจิต การมีจิตแน่วแน่อยู่กับอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ซัดส่าย การฝึกสมาธิไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการฝึกจิตให้มีพลัง มีความสามารถที่จะเผชิญกับความเป็นจริงของชีวิตได้อย่างมั่นคง การทำสมาธิจึงไม่ใช่เพียงแค่นั่งหลับตา แต่เป็นการฝึกให้จิตมีคุณภาพ มีความสงบ และมีพลังที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 2. การเตรียมความพร้อมก่อนทำสมาธิ เคล็ดลับแรกของการทำสมาธิให้เห็นผลเร็ว คือการเตรียมความพร้อมอย่างถูกต้อง สถานที่เหมาะสม เลือกสถานที่สงบ อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีเสียงรบกวนมากเกินไป หากท่านผู้ฟังอยู่ในเมือง อาจหาห้องเงียบๆในบ้าน หรือมุมสงบในสวนสาธารณะ เริ่มต้นด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสงบจะช่วยให้การฝึกสมาธิง่ายขึ้น เวลาเหมาะสม ช่วงเช้าตรู่หลังตื่นนอน หรือช่วงเย็นก่อนนอน เป็นช่วงเวลาที่จิตใจมักจะสงบกว่าช่วงอื่น แต่หากท่านมีเวลาว่างช่วงใด ก็สามารถฝึกได้ทุกเวลา สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ การฝึกทุกวัน แม้เพียงวันละ 10 นาที ยังดีกว่าฝึกครั้งละนานๆ แต่ไม่สม่ำเสมอ ร่างกายพร้อม ก่อนนั่งสมาธิ ควรทำความสะอาดร่างกาย สวมใส่เสื้อผ้าสบายๆ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหนักก่อนนั่งสมาธิ ถ้าหิวมาก อาจรับประทานอาหารเบาๆก่อน เพื่อไม่ให้หิวรบกวนขณะนั่งสมาธิ ถ้านั่งเหมาะสม ท่านผู้ฟังสามารถนั่งขัดสมาธิ นั่งพับเพียบ หรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ ใช้ท่าที่ท่านรู้สึกสบาย แต่ให้หลังตรง ไม่เกร็ง ไม่อ่อนเพลียเกินไป มือวางบนตัก นั่งในลักษณะที่จะไม่ปวดเมื่อยเร็วเกินไป 3. เทคนิคการทำสมาธิที่เห็นผลเร็ว ผมขอแนะนำเทคนิคการทำสมาธิที่ท่านผู้ฟังสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และเห็นผลได้ไม่ยาก อานาปานสติ การกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้น ให้ท่านผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆ รู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ตัวว่ากำลังหายใจออก ให้สังเกตลมหายใจที่ปลายจมูก หรือท้องที่พอง ยุบ อย่าบังคับลมหายใจ เพียงรู้ทันลมหายใจตามธรรมชาติ เมื่อจิตวอกแวก ให้รู้ตัว แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ โดยไม่ต้องตำหนิตัวเอง การเดินจงกรมสำหรับท่านผู้ฟังที่นั่งนานๆไม่ถนัด การเดินจงกรมเป็นทางเลือกที่ดี กำหนดเส้นทางเดินประมาณ 15-29 แล้วเดินไปมาช้าๆ กำหนดรู้การยกเท้า การก้าวเท้า การเหยียบ ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย อย่างมีสติ เทคนิคนี้ช่วยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว แต่จิตยังคงมีสมาธิ การสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น ท่านผู้ฟังอาจเลือกบทสวดมนต์ที่คุ้นเคย เช่น ชินบัญชร หรือพาหุงมหากา สวดช้าๆ ชัดๆ ด้วยจิตที่มุ่งมั่น เมื่อสวดจบแล้ว จิตจะพร้อมสำหรับการทำสมาธิมากขึ้น การใช้คำบริกรรม การภาวนาคำว่า พุทธ เมื่อหายใจเข้า โธ เมื่อหายใจออก หรือใช้คำอื่นๆ เช่น สัมมา หรือพุทโธ การมีคำบริกรรมจะช่วยให้จิตมีที่เกาะ ไม่ฟุ้งซ่านง่าย การใช้เทคนิคนับ ท่านผู้ฟังอาจนับลมหายใจเป็นชุด เช่น นับ 1 ถึง 10 แล้วเริ่มต้นใหม่ หากนับพลาด ให้เริ่มต้นที่ 1 ใหม่ เทคนิคนี้ช่วยให้จิตไม่วอกแวกได้ดี เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น 4. เคล็ดลับสำคัญในการฝึกสมาธิให้เห็นผลเร็ว ตั้งเป้าหมายที่เป็นจริง ท่านผู้ฟังไม่ควรคาดหวังว่าจะนั่งสมาธิได้นานหลายชั่วโมงตั้งแต่แรก ให้เริ่มจาก 5-10 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ จะช่วยสร้างกำลังใจในการฝึกต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าระยะเวลา ฝึกทุกวัน แม้เพียงวันละ 10 นาที ยังดีกว่าฝึกสัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง ความสม่ำเสมอจะสร้างนิสัย และความเคยชินให้กับจิต อย่าตัดสินประสบการณ์ ขณะนั่งสมาธิ ท่านผู้ฟังอาจมีประสบการณ์หลากหลาย บางครั้งสงบดี บางครั้งฟุ้งซ่าน บางครั้งง่วงนอน ให้เพียงรับรู้ โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี การนั่งทุกครั้งมีคุณค่า แม้จะรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ใช้สมาธิในชีวิตประจำวัน นอกจากการนั่งสมาธิเป็นทางการแล้ว ท่านผู้ฟังสามารถฝึกสมาธิได้ในทุกอิริยาบถ ขณะล้างจาน ให้มีสติอยู่กับการล้างจาน ขณะเดิน ให้รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น การมีสติในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้การนั่งสมาธิมีคุณภาพมากขึ้น การจัดการกับอุปสรรค ความฟุ้งซ่าน ความง่วง ความปวดเมื่อย เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเผชิญ เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ให้รู้ทัน แล้วนำกลับมาที่ลมหายใจ เมื่อง่วงนอน ให้ลืมตา หรือล้างหน้า หรือเปลี่ยนมาเดินจงกรม เมื่อปวดเมื่อย ให้พิจารณาความปวด หรือปรับเปลี่ยนท่านั่ง 5. เข้าใจผลของการทำสมาธิที่ถูกต้อง ท่านผู้ฟังควรเข้าใจว่า ผลของการทำสมาธิที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกสงบขณะนั่ง แต่จะส่งผลต่อชีวิตประจำวัน ดังนี้ จิตใจสงบ ไม่วู่วาม ท่านจะสังเกตได้ว่า เมื่อมีเหตุการณ์กระทบ ท่านจะไม่โกรธหรือเสียใจรุนแรงเหมือนก่อน มีเวลาให้สติทำงานก่อนตอบสนอง มีสมาธิในการทำงาน งานที่เคยทำได้1 ชั่วโมง อาจใช้เวลาเพียง 30 นาที เพราะจิตไม่วอกแวก ไม่ฟุ้งซ่าน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอนหลับดีขึ้น ผู้ที่ฝึกสมาธิสม่ำเสมอ มักจะนอนหลับง่าย หลับลึก และตื่นอย่างสดชื่น สุขภาพกายดีขึ้น เมื่อจิตสงบ ร่างกายจะผ่อนคลาย ความเครียดลดลง ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี โรคที่เกี่ยวกับความเครียดจะบรรเทาลง ปัญญาเกิด เมื่อจิตสงบ เราจะเห็นความจริงได้ชัดเจน เข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกตามความเป็นจริง นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการทำสมาธิในพระพุทธศาสนา วันนี้ผมได้แบ่งปันเคล็ดลับการทำสมาธิให้เห็นผลเร็ว และวิธีฝึกสมาธิที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ผมขอสรุปสั้นๆว่าการทำสมาธิไม่ใช่เรื่องยาก หากเรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง มีเทคนิคที่เหมาะสม และฝึกอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ฟังสามารถเริ่มต้นได้ทันที เริ่มจากวันละ 5-10 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลา ขอให้ท่านอดทนกับความยากในช่วงแรก เพราะเมื่อผ่านไประยะหนึ่ง ท่านจะพบว่าการนั่งสมาธิเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตประจำวัน หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัย หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้ หรือติดตามคลิปอื่นๆของช่องพวกเราที่จะมาแบ่งปันธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการฝึกสมาธิ มีจิตที่สงบ มีปัญญาที่เฉียบคม และพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต สวัสดีครับ